นะคะครูก็จะเรียนรู้นะคะกับครูเบลนะคะทำดอกมะลินะคะ จากกระดาษเช็ดชู่นะคะ วิธีทำนะคะ ก็คือเอากระดาษเช็ดชู่มา พับกี่ทบ ให้ได้กี่ทบ
ทบสองทบก็ได้ค่ะ
สองทบก็ได้แล้วก็
อยู่ที่เราต้องการความหนา
เอาเหรียญ5นะคะ มาวัดตัดนะคะ
ตัด
เอาวัดตัดนะคะ นี่
อันนี้คือทำแค่แบบเราต้องการความรวดเร็วเนาะเพราะว่าเราอันนี้เนาะ
ใช่ครู
เราก็ตัดภาพแบบนี้เลยค่ะ จริงๆก็มีตอกกลีบ
แล้วก็เอา
เนี่ย วางแบบนี้
วาง
ตรงนี้ปะเห็นเป้าเขาอะ เนี่ย
พับ ซ้ายพับขวา
ค่ะ แค่นี้ค่ะ แต่นี้กระดาษทิชชู่หนาไป
หนาไป
หนาไปต้อง กะแค่ประมาณ
อันนี้ก็คือได้2ดอก
3 ใช่
ใช่ไหมโอเค
เนี่ยประมาณนี้ก็วางกึ่งกลางกึ่งกลางค่ะ
ตรงกลาง
แล้วก็
พับซ้ายพับขวา
ลูบลงมา อันนี้คือความรีบเนาะ
ไม่เป็นไร
อย่ากดให้เขาแบนเกินไปต้องใช้ปลายด้านปลายแหลม
คือเอาเหรียญสัก10 บาทดีไหมเหรียญ5รู้สึกมันเล็กไปเปล่า
ใช่ ก็พอดีเราหยิบเจอเหรียญ5ไงคะ เราก็เลย
นี่มันเหมือนประกาศเลยไม่มีเคล็ดลับที่บอกนี่คือครูเนี่ยเป็นคนฉลาดนะพอครูรู้ว่าเหรียญ5มันเล็กไปครูคิดว่าต้องเหรียญ10นะ
เนี่ยเห็นไหมก็คือมันมีขนาดอะค่ะ มันมีเหรียญ2บาทด้วย
อ๋อ
อันนี้ก็คือขนาดเหรียญ5
ก็คือมะลิเล็กใช้เหรียญ 2 บาทมะลิกลางใช้เหรียญ5 บาท
ใช่ อันนั้นจะเป็นพุทธ อันนั้นจะเป็นดอกพุธ
อ๋อ ถ้าพุทธก็คือเหรียญ2 บาทนะถ้าเป็นมะลิเล็กก็เหรียญ5 บาทถ้าเป็นมะลิใหญ่เหรียญ10 บาท
เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว แต่นี้ข้อแนะนำเวลาที่เราจะทำทุกครั้งเราต้องล้างมือก่อนนะคะ
มันจะดำ
ใช่ ตรงนี้ค่ะ เวลาที่เราทำอ่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราจับมุมให้เขาดีๆอะค่ะ เนี่ย มันจะเป็นทรงสวย แต่กี้คือ
แล้วมันต้องใส่ทากาวไหมเห็นรู้สึกมันเป็นกาวด้วย
ความรีบ อันนี้เราจะพันฟอร่าเทปให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
อ๋อแล้วก็รูปกาว
กาวก็จะมีตัวผสมของเขาอยู่ มันจะมีสารอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้หยอดใส่
อ๋อ
ครูเบลจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวครูเบลส่งชื่อให้ นะคะ เขาก็จะมีความมันแล้วก็เงาแบบนี้
อ๋อเป็นมันแล้วก็เงาอย่างนี้อันนี้ทำเป็นอาชีพได้ครูเบลบอกว่า2 ดอก1 บาท ใช่ไหมคะ
ต้องอยู่กับขนาด อยู่กับขนาดด้วยอะไรด้วย แล้วก็ดูราคาตามท้องตลาดด้วย
ใช่อัน
เวลาที่เราทำเสร็จแล้วเรา
นี้คือเงินนะคะเขาบอกว่าทำแล้วเป็นเงินแล้วก็ทำเป็นพวงมาลัยนะคะขายนะคะพวงหนึ่งเนี่ยจะขายอยู่ 2,000 กว่าบาทเลยนะคะถ้าเกิดใครนะคะคิดว่าตัวเองอยากลองทำเป็นอาชีพก็ลองทำดูนะนะอันนี้ก็เป็นวิธีการทำที่ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ มีไม้จิ้มฟันเล็กๆครูชอบทำอันนี้นะของแบบของงานประดิษฐ์อะนะ ทำทั้งวัน ลุ่มหลงมัวเมากับงานประดิษฐ์นะคะ อันนี้
อันนี้น่าจะ10 บาท
อันนี้น่าจะเหรียญ10
ค่ะเนี่ยคือทำจากกระดาษทิชชู่
นี่ นี่อันนี้เหรียญ10 บาท นี่นี่นี่พอเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้
ไม่อันนี้ยังทำไม่เสร็จค่ะ เรามีการแกะ
กี่วันถึงจะเสร็จเนี่ย
ถ้าปกติก็คือ
อันนี้นะคะทำจากกระดาษชู่
วันเดียวแต่ว่าอันนี้ต้องอันนี้เป็นผ้าตอกค่ะผ้าตอกกีบ
อ๋อผ้าตอกกีบนะคะแต่กระดาษไอ้ดอกมะลิคือกระดาษทิชชู่
เนี่ยค่ะ
นี่คือผ้าตอกกีบ
เป็นในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือแม่จ๋าอันนี้คือทำจากกระดาษทิชชู่ค่ะ
อืม
กระดาษทิชชู่นะคะ ที่เห็นเนี่ยค่ะมันจะงานมันจะค่อนข้างนี้หน่อยนึง
อืม
อันนี้ก็คือต้องมีการเข้าพวง แล้วก็
อุบะ
ใช่ เข้าแล้วก็ต้องมีการรัดข้อตรงนี้
อุบะนี่เป็นคนชอบร้อยมากเลยตอนเด็กๆชอบทำไอ้เนี่ยอะไรนะเขาเรียกไอ้พวงพวงใหญ่ๆอะเรียก
ก็จะมีถ้าเกิดรวมแพ็กเกจตัวนี้จะอยู่ราคาที่2,900ขาดบาทเดียว 3,000
เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจจะสั่งซื้อสั่งยังไงคะ
ก็
ติดต่อที่เฟซหรือเพจไหนดี
ได้เฟซบุ๊กของครูเบลนะคะ อันนี้ก็คือเป็นงานแบบนี้ใครอยากเรียนก็ได้นะ
แต่ถ้าอยากเรียนก็สนใจทักไปที่เฟซ
เฟซที่เฟซได้ค่ะอันนี้เป็นเงินจริงๆ
ชื่ออะไร ภาษาไทย
สิริรดาภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้โหภาษาอังกฤษด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนสนใจจริงๆค่อยอันนี้
มีเบอร์ติดต่อไหมคะ
0813540151จ้ะ
อีกรอบหนึ่งค่ะ
0813540151จ้ะ
ถ้าใครหาเฟซบุ๊กไม่เจอโทรมานะจ๊ะ
ทักคุณเอไปก็ได้ค่ะ เนี่ย
นะคะ โอเคนะคะบ๊ายบายก่อน
อันเนี้ยคือ